2 ราศีไม่ถูกหวยอย่าเสียใจ ยังมีโชคอื่นเข้ามา คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงแม่นกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกรกฎโชคมาแบบไม่ทันตั้งตัว และช่วงนี้เริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาบ้างแล้วสบายใจ ราศีตุลโชคพอมีเข้ามาบ้างแล้ว และช่วงนี้ติดปัญหาขอให้ใครช่วยมักไม่ผิดหวัง เช็คดวงโชคลาภทั้ง 12 ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน ดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665